สวัสดีค่ะทุกคน ไปกราบสักการะบูชาหลวงปู่โต้ะ และรับชมวัตถุมงคลกันเลยค่ะ
Let's go.
ไปดูวัตถุมงคลกันค่ะทุกคน ทางด้านนี้นะคะเป็นพระของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ วัดโคนอนนะคะ นี่นะคะ องค์ละ600นะคะ เลี่ยมกรอบอย่างดีนะคะ 600 บาท นี่เป็นพิมพ์ปิดตานะคะทุกคน สร้างปี 2514 ถึง 2515 นะคะ มีหลายพิมพ์เลยนะคะทุกคน แบบไม่ได้เลี่ยมกรอบราคา 500 บาทนะคะทุกคน นี่พิมพ์นางกวักนะคะ ปี 2514 ถึง 2515 นะคะ มีพระอาจารย์เกจินั่งปลุกเสกกัน 9 วัน 9 คืนเลยนะคะ ทางด้านนี้จะเป็นพระเก่านะคะ นี่พระเก่าเลี่ยมกรอบอย่างดีนะคะ ราคาหลักหมื่นถึงหลักแสนเลยนะคะทุกคน พระปิดตานะคะทุกคน สวยมากนะคะ ด้านบนจะเป็นรูปหล่อนะคะ 4,500 ล็อกเก็ต 25,000 นะคะทุกคน สวยมากนะคะ เซียนท่านไหนสนใจสามารถเช่าบูชาได้จากวัดเลยนะคะทุกคน พระเก่าเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ค่ะทางด้านนี้นะคะเป็นลูกอมนะคะทุกคน แล้วก็มีเหรียญนะคะ เหรียญ108 ปีนะคะ สร้างปี 38 นะคะทุกคน ทางด้านนี้ 69,000 นะคะทุกคน นี่เป็นล็อกเก็ตนะคะ 12,000 นะคะ ล็อกเก็ตด้านบนนี่ 168,000 นะคะทุกคน เลี่ยมกรอบแล้วนะคะ โอ้ นี่ 19,000 นะคะทุกคน นี่ล็อกเก็ตนะคะทุกคน ด้านนี้ก็จะเป็นพระเก่าเหมือนกันนะคะทุกคน พระเก่าราคาจะอยู่ที่หลักหมื่นหลักแสนทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน นี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะทองคำนะคะ 139,000 นะคะ เบอร์ 53 นะคะ รุ่นบูรณะอุโบสถ ด้านบนนะคะจะเป็นล็อกเก็ตนะคะ 15,000 นะคะทุกคน สวยเลยนะคะ นี่เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะเนื้อทองคำนะคะ 110,000 บาทนะคะ ด้านนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะเนื้อทองคำนะคะ เลข 23 145,000 นะคะทุกคน สติกเกอร์หลวงปู่โต๊ะนะคะ นี่ก็เป็นสติกเกอร์รูปวงกลมนะคะทุกคน 50 บาทนะคะ ทางด้านนี้เป็นพระปิดตารุ่นเกตมงคลนะคะทุกคน ปี 2524 นะคะ ราคา 1,000 บาทนะคะ ได้ 3 องค์เลยนะคะทุกคน 1,000 บาท สวยนะคะทุกคน ส่วนนี้จะเป็นพระปิดตาแยกออกมานะคะ รุ่นเกตมงคลเหมือนกันนะคะทุกคน นี่พระปิดตารุ่น 108 ปีนะคะ ราคา 700 บาทนะคะทุกคน รุ่น 108 ปีนะคะ สวยนะคะทุกคน ค่ะ ส่วนด้านบนนะคะ จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่โต๊ะนะคะ ราคา 800 บาทนะคะ รูปหล่อหลวงปู่โต้ะนะคะ ด้านบนจะเป็นพระปิดตานะคะทุกคน ส่วนอันนี้เป็นรุ่น111ปีนะคะ 5,000 บาทนะคะ นี่เป็นรุ่น111ปีบรรจุอัฐิราคา 15,000 นะคะทุกคน บรรจุอัฐิด้วยนะคะ ทางนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต้ะเนื้อทองลงยานะคะ 17,000 นะคะ นี่เป็นเนื้อเงินนะคะทุกคน 2,500 นะคะ เนื้อเงินลงยานะคะ ด้านล่างจะเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่โต้ะนะคะทุกคน นี่ 4,900 นะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ด้านล่างจะเป็นรุ่น108ปีนะคะทุกคน 108 ปีนะคะ ราคา 500 บาทนะคะ รุ่น108ปีรุ่นนี้จะสร้างปี 38 นะคะทุกคน นี่ 1,000 บาทนะคะ ส่วนรุ่นนี้เป็นรุ่นจัมโบ้นะคะ 1,100 บาท รุ่น108ปีรุ่นจัมโบ้นะคะ ค่ะนี่เป็นน้ำมันนะคะ 160 บาท ค่ะทางด้านนี้นะคะ ทางด้านนี้เป็น111ปีนะคะทุกคน ราคา 500 บาทนะคะ ส่วนด้านบนนะคะก็จะเป็นรุ่น111ปีเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ สวยนะคะทุกคน ทางด้านนี้ราคา 600 นะคะ นี่พระปิดตารุ่น111ปีเหมือนกันนะคะ ทางด้านนี้ก็เป็นรุ่น111ปีเหมือนกันนะคะทุกคน 1,000 บาท ส่วนนี้เป็นพระบูชาหลวงปู่โต้ะนะคะ หน้าตัก3นิ้ว 7,500 นะคะ ตู้ 400 นะคะทุกคน สวยนะคะ ด้านหลังเป็นพระประธานนะคะ 22,000 ตู้ 1,200 นะคะ ส่วนด้านนี้นะคะเป็นพระปิดตานะคะ รุ่นยันดวงเล็กนะคะ มีตะกรุด3ดอกเลยนะคะทุกคน ราคา 8,900 ค่ะ นี่เป็นพระศรีวลีนะคะทุกคน ราคา 10,000 บาทนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่โต้ะนะคะทุกคน นี่นะคะ รุ่นบูรณะอุโบสถ 2,500 บาทค่ะ นี่ราคา 1,000 นะคะทุกคน ส่วนเนื้อทองแดง 600 นะคะ ทางด้านนี้เป็นเหรียญโชคดีนะคะทุกคน นี่เป็นเหรียญโชคดีเนื้อทองแดง 300 บาทนะคะ สร้างปี 2566 นะคะทุกคน ค่ะ ส่วนทางด้านบนนะคะ ทางด้านบนสีดำๆนะคะ จะเป็นเนื้อนวะนะคะทุกคน นี่นะคะ เนื้อนวะ 500 บาทนะคะ สร้างปี 2566 นะคะทุกคน ค่ะ ด้านบนสุดนะคะ กล่องน้ำเงินนะคะ 1,800 นะคะ เป็นเนื้อเงินนะคะทุกคน ส่วนด้านนี้นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต้ะนะคะทุกคน 400 บาทนะคะ นี่ สร้างปี 2566 นะคะทุกคน ด้านบนเหรียญดำๆนะคะ จะเป็นเนื้อนวะนะคะทุกคน 1,000 บาทนะคะ สวยนะคะ ด้านบนสุดกล่องน้ำเงินนะคะ จะเป็นเนื้อเงินนะคะ 3,000 บาทนะคะทุกคน นี่นะคะ สวยมากนะคะ เนื้อเงิน ทางด้านนี้จะเป็นพระปิดตานะคะทุกคน 300 บาทนะคะ สร้างปี 2566 นะคะ รุ่นบูรณะอุโบสถนะคะทุกคน สีดำน่าจะเป็นเนื้อใบลานนะคะทุกคน นี่ 300 บาทนะคะ ทางนี้นะคะ 500 บาทนะคะ รุ่นบูรณะอุโบสถเหมือนกันนะคะ ทางด้านล่างนะคะ ทางด้านล่างราคาองค์ละ 500 บาทนะคะ รุ่นบูรณะอุโบสถปี 2566 มีตะกรุดเงิน 1 ดอกนะคะทุกคน ด้านบนจะขนาดใหญ่กว่านะคะ ราคา 1,000 บาทค่ะ ค่ะ ทางด้านนี้นะคะ ราคา 1,200 นะคะ มีตะกรุดทอง 1 ดอกนะคะทุกคน รุ่นบูรณะอุโบสถปี 2566 ค่ะ นี่สวยมากนะคะ ค่ะ ด้านบนราคาองค์ละ 1,600 นะคะ เป็นตะกรุดทองเหมือนกันนะคะทุกคน ค่ะ ทางด้านนี้นะคะ กล่องแดงนะคะ 3,000 บาท กล่องน้ำเงิน 2,100 นะคะ สวยมากค่ะ ค่ะ ด้านล่างนะคะ ด้านล่างขนาดจะเล็กลงมานะคะ กล่องแดง 2,800 นะคะ กล่องน้ำเงิน 1,800 ค่ะ รุ่นบูรณะอุโบสถนะคะ ปี 2566 ค่ะ ด้านนี้นะคะ ราคาองค์ละ 500 บาทนะคะ ด้านบนก็ราคาองค์ละ 500 บาทนะคะทุกคน ค่ะ ด้านนี้นะคะ ราคาองค์ละ 1,000 บาทนะคะทุกคน รุ่นบูรณะอุโบสถปี 2566 นะคะ ด้านบนจะเป็นแบบเดียวกันนะคะทุกคน ราคา 1,000 บาทค่ะ ด้านนี้ราคาองค์ละ 1,500 นะคะ ด้านล่างจะเป็นแบบเดียวกันนะคะทุกคน มีตะกรุดทอง1ดอกนะคะ ราคาองค์ละ 1,500 นะคะ ด้านนี้กล่องแดง 3,000 นะคะ กล่องน้ำเงิน 2,100 นะคะ นี่นะคะ สวยมากค่ะทุกคน ค่ะ ด้านนี้องค์ละ 400 นะคะ รุ่นบูรณะอุโบสถปี 2566 นะคะ ค่ะ ด้านล่างองค์ละ 300 นะคะ รุ่นบูรณะอุโบสถปี 2566 นะคะ มีรูปหลวงปู่โต้ะด้วยนะคะทุกคน นี่นะคะ ทางด้านนี้ 500 บาทนะคะ มีตะกรุดเงิน1ดอกนะคะ นี่ 800 นะคะ ด้านนี้ 1,500 นะคะทุกคน รุ่นบูรณะอุโบสถปี 2566 นะคะ ค่ะ ด้านล่างนะคะ องค์ละ 1,500 บาท เป็นตะกรุดทองนะคะทุกคน นี่นะคะ ตะกรุดทองสวยมาก ค่ะ ด้านนี้ 300 บาทนะคะ ด้านบนกล่องแดง 3,000 กล่องน้ำเงิน 2,100 นะคะ สวยมากค่ะทุกคน ค่ะ ด้านนี้นะคะ 2,000 บาทนะคะทุกคน เป็นเหรียญหลวงปู่โต้ะนะคะทุกคน เนื้อเงินนะคะ ปี 2567 นะคะทุกคน เหรียญเงินปีปัจจุบันนะคะ นี่นะคะ เนื้อเงินสวยมากค่ะ 2,000 บาทนะคะทุกคน ด้านบนราคา 1,500 นะคะทุกคน ขนาดจะเล็กลงมานะคะ เป็นเนื้อเงินเหมือนกันนะคะทุกคน ทางด้านนี้เป็นเนื้อนวะนะคะทุกคน ราคา 500 บาทค่ะ นี่นะคะ เนื้อนวะ สวยนะคะ ค่ะ ด้านบนราคา 300 บาทนะคะ เนื้อนวะนะคะ ขนาดจะเล็กลงมานะคะทุกคน300 บาทนะคะ ค่ะทางด้านนี้เป็นเนื้อทองแดงนะคะ ราคา300บาทนะคะนี่นะคะเนื้อทองแดงก็สวยนะคะทุกคน ปี2567นะคะทุกคน เหรียญปีปัจจุบันนะคะ นี่นะคะเนื้อทองแดง300บาทนะคะ ค่ะทางด้านนี้นะคะเป็นเหรียญพระปิดตานะคะ300บาทนะคะ เหรียญพระปิดตาปีปัจจุบันนะคะทุกคน ปี2567นะคะ นี่เป็นเนื้อนวะนะคะทุกคน ด้านบนเป็นเนื้อเงินนะคะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะทางด้านนี้นะคะราคา200บาทนะคะเป็นรุ่นย้อนยุคนะคะรุ่นย้อนยุคปี2567นะคะทุกคน นี่สวยมากเลยนะคะ ทางด้านนี้เป็นพระปิดตาเหรียญทองแดงนะคะทุกคน นี่นะคะปี2567นะคะทุกคน เนื้อทองแดงนะคะ ราคา200บาทนะคะ ค่ะทางด้านนี้เป็นห้อยหน้ารถนะคะรูปใบโพธิ์150บาทนะคะ ทางด้านนี้เป็นพระบูชานะคะรูปหล่อหลวงปู่โต้ะนะคะหน้าตัก5นิ้วนะคะทุกคน นี่นะคะ 11,000 บาทนะคะ ค่ะทางด้านนี้นะคะก็หน้าตัก5นิ้ว 11,000 บาทนะคะ ตู้900นะคะทุกคน นี่นะคะ สวยนะคะทุกคน ค่ะทางด้านนี้เป็นองค์ใหญ่นะคะน่าจะหน้าตัก9นิ้วนะคะทุกคน ค่ะทางด้านนี้เป็นพระประธานนะคะทุกคน ค่ะทางด้านนี้ก็เป็นพระประธานนะคะ ราคาองค์ละ 15,000 นะคะทุกคน ค่ะทางด้านหลังเป็นพระประธานองค์ใหญ่นะคะทุกคน สวยมากนะคะ นี่นะคะพระประธานองค์ใหญ่องค์ละ 48,000 นะคะทุกคน ตู้ 1,900 นะคะ ค่ะทางด้านนี้เป็นพระประธานลมดำนะคะทุกคน นี่นะคะสวยเหมือนกันนะคะทุกคน พระประธานลมดำองค์ละ 29,000 นะคะ ตู้ 1,900 นะคะ วัตถุมงคลของทางวัดที่มีให้เช่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ